ลูกแพะกับหมาป่า แพะน้อยแสนร่าเริงตัวหนึ่ง ถูกคนเลี้ยงสัตว์ทิ้งไว้บนหลังคาจากของโรงเลี้ยงแกะ เพื่อให้มันพ้นจากภยันตรายทั้งปวง เจ้าแพะน้อยกวาดตามองสิ่งต่างๆ อยู่ใกล้ขอบหลังคา ตอนที่มันเห็นหมาป่า มันจึงเริ่มเยาะเย้ยถากถาง ทำหน้าล้อเลียน และกลั่นแกล้งเจ้าหมาป่าต่างๆนานา เพื่อความพึงพอใจของมันเอง ข้าได้ยินเจ้าแล้ว หมาป่าเอ่ยขึ้น แต่ข้าไม่โกรธเคืองในสิ่งที่เจ้าพูด หรือสิ่งที่เจ้าทำหรอก เพราะตราบใดที่เจ้ายังอยู่บนนั้น ก็เป็นหลังคาต่างหากที่กำลังพูดอยู่กับข้า ไม่ใช่ตัวเจ้าเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เรื่องที่ไม่สมควรพูดทุกเมื่อ ก็ไม่ควรพูดออกมาไม่ว่าเวลาใด พุทธภาษิต นาติเวลัง ปะภาเสยะ นะ ตุนหี สัพพะทา สิยา อวิกินนัง มิตัง วาจัง ปัตเต กาเล อุทีริเย ไม่ควรพูดจนเกินกาล ไม่ควรนิ่งเสมอไป เมื่อถึงเวลา ก็ควรพูดพอประมาณ ไม่ฟั่นเฟือ